สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่าน สบายดีเป็นยังพี่น้องฝั่งลาวและกับฝั่งไทยสุภูสุพล เมื่อสมองสุบอนเด้อครับเด้อมื้อนี้กับพบพอกับช่างโลดคือเก่าครับ พิกัดก็อยู่ที่โคกหนองนาบ่าวนิพนธ์คำตะกร้าเหมือนเดิมเด้อครับเด้อ เอาครับมาเบิ่งหน้างานครับบาดนี้โอ้ มื้อนี้ก็ใส่ฝ้าเพดานเรียบร้อยแล้วเด้อครับเด้อ นี่ครับ ทำการยิงโดยช่างโหน่งครับผม โอ้ นี่ครับ ใส่ไปทั้งหมดก็ห้าแผ่นครับพี่น้อง ยิงไปทั้งหมดห้าแผ่นเด้อ อ่า ความกว้างก็สี่เมตรครับผม กว้างสี่เมตร ความยาวสามเมตรห้าสิบหกเซนเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ ใส่ไปทั้งหมดห้าแผ่นครับพี่น้องยิงเสร็จแล้วเมื่อกี้ครับ อ่า โอ้นะครับบาทเนี่ย ช่างโหน่งกำลัง สิลาบงัวเขียวครับ <laughs> โอ้ได้การครับพี่น้องเพื่อนนะ เอ่อตอนนี้ก็ ขณะนี้ก็กำลัง บ่ายโมง ยี่สิบแปดครับผม ก็กำลังกินข้าวเที่ยงครับ ทางบ้านพี่น้อง เอฟ ซี ได้หยังกินน้อครับผม ทางนนทบุรีแหละครับ คุณบ้านคุณลุงอดุล ได้อะไรกินข้าวเที่ยงน้อ ทางสระแก้วดี บ้านคุณลุงปัทวี ได้หยังกินข้าวเที่ยงน้อครับ ทางผุนฝนตกบ่ มื้อนี้สกลนครฝนบ่ตกเด้อครับเด้อ สกลนครฝนบ่ตกครับ ฮ้อนเอาอย่างใหญ่เลยครับ แดดย่างเปี้ยงเลยครับพี่น้อง นะครับ แดดไม่มีลมเลยครับผม โอ้ อาจจะเป็นเอาขี้ฝนครับพี่น้อง นี่ครับ แดดเอาฮ้อนคักครับผม ก่อนจะใส่กระจกก็ต้องใส่ยางก่อนครับพี่น้อง ใส่ยางวางเบอร์ศูนย์สี่เด้อพี่น้องเด้อ ยางวางศูนย์สี่สีดำครับ ยางตัวนี้มันสิเป็นยาง รองรับกระจกครับพี่น้อง เนื่องจากว่าเนื้ออลูมิเนียมนี่มัน แข็งเนาะ ต้องมียางนิ่มๆรองรับกระจกก่อนครับ ครับ ทำการอัดยางโดยช่างโหน่งครับผม อ่าเงากับตัดออก ช่องนั้นก็ใส่เรียบเรียบร้อยครับผม อันดับต่อไปก็จะเป็นการตัดกระจกมาใส่แล้วครับ งาว ดึงรีดขึ้นมา รีดมันขึ้นมา เออ เออรีดขึ้นเออ สวยงาม จากนั้นก็ใส่กระจกบานเลื่อนเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ ใส่บานเลื่อนก่อนครับ อืมบัดนี้เฮากะ รีดยาง รีดยาง จังซี่ อ่า นั่นละ แน่นเข้าไป เออ อืม เออเข้าหามุมไปนั่นละ สวย อืม สวยงาม พลิก อ่ารีดฝั่งนี้ รีดเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยครับพี่น้อง ครับ อืม
เกือบเนาะ
แม่น อ่า ที่นี่ก็เข้าสู่วิธีอัดยางเด้อพี่น้องเด้อ อัดยางนี่ก็ใส่ยางเบอร์ศูนย์ห้าเด้อพี่น้องเด้อ ยางอัดศูนย์ห้าสีดำครับ อ่า ก่อนนั้นสิเป็นยางว่างครับ ยางว่างจะอยู่ด้านนอก ใส่กระจกเข้าไปแล้วก็เป็นยางอัดครับบัดนี้ ยางอัดเบอร์ศูนย์ห้า นะครับ ทำการอัดโดยช่างนงคือเก่าครับผม นี่ครับ ใส่ปลายคัตเตอร์จิ้ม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 อัดเข้าไปเลยครับ นี่ครับ ลักษณะสิเป็นแบบนี้นะครับเด้อ กระจกอยู่กลาง ยางอยู่ขอบครับพี่น้อง พออัดยางแล้ว มันก็สิแน่นแบบนี้ครับผม นี่ครับ กระจกมันก็สิบ่เคลื่อนครับ จากนี้ก็เป็นการยึดบานกระทุงเด้อพี่น้องเด้อ วิธียึดบานกระทุงก็ นี่แหละครับ อัดสกรูเข้าไปในตัวบานพับเนาะครับเนาะ นี่ครับ อัดสกรูเข้าไปแบบนี้นะครับเด้อ บานพับที่ใส่นี่ก็ ใส่บานพับสิบสองนิ้วเด้อพี่น้องเด้อ บานพับสิบสองนิ้วนะครับ เปิดปิดก็สิเป็นแบบนี้ครับพี่น้อง อ้าวตัวล็อกใส่เลยครับ อืมใส่ใส่ระวังกลางๆระวังกลางๆนั่นแหละไอ อืม ปีน ปีนทางนี้ออกมา เออ แม่นบ่ จะมีทางหน่อยกับทางใหญ่
น้อยไง
เออถึงละทางนี้
นะ
เออ ชิดเข้ามา ชิดเข้ามาอีก เออประมาณนี้แหละ ที่มันการ เจาะยึดตัวล็อกเดือยนะครับเนาะ ตัวล็อกเดือยหรือว่ามือจับนี่ก็ สิเป็นด้านขวากับด้านซ้ายเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เขาเอิ้นว่ามือจับขวาครับ มือจับขวานี่ก็คือเปิดไปทางขวาครับพี่น้อง ถ้ามือจับซ้าย จะมายึดใส่ฝั่งนี้พี่น้อง อ่า ลองดูเลยครับ โอเค นี่ครับ อ่าเปิดได้เก้าสิบองศาเลยเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ การยึดบานกระทุ้งก็ เป็นอันเสร็จสับเรียบร้อยครับพี่น้อง นี่ครับ ล็อกแล้วก็สิแน่นนะครับ สวยงาม เอาละครับพี่น้องครับสำหรับงานกั้นห้องกระจก และฝาผนังด้านนอกด้านในก็ เป็นอันเสร็จสับเรียบร้อยเด้อครับเด้อ นี่ครับ ใส่กระจกแล้วเรียบร้อยครับผม ก็เหลือแต่ยิงซิลิโคนมืออื่นครับผม ว่ามือนี้คำก่อนครับผมพี่น้อง โอ้ นี่ครับ กันแล้วเรียบร้อยครับพี่น้องทางในก็ สวยงามครับ นี่ครับด้านในก็ ใส่กระจกแล้วก็สิเป็นประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ ใส่กระจกแล้วเรียบร้อยทุก ทั่วทุกมุมเลยครับอันนี้ คลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณครับขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ครับที่เป็นกำลังใจให้ช่างโรจน์ด้วยดีมาตลอด สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่า ม้าที่วิ่งเร็วยังแพ้ลาเพราะว่าลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ